ผู้สาวยุคใหม่หัวใจ หัวใจ มักอย่างก็มักเสื่องมาตี เอามาเจ้าบ่ขานเลี้ยงลูกติมาเสื่องคักเสื่องแน่แท้ นี่ตีพี่น้องไทยอำเภอเลิงนกทาเป็นยังผู้ยังซี่ฉันบ่ บ่เห็นหน้าตาด่วนแล้วเป็นคือเก่าบ่ จำกันได้บ่นี่ กลับมารอบนี้ผู้ให้เขาเก่าได้นี่ กราบสวัสดีพี่น้องอำเภอเลิงนกทาอย่างเป็นทางการสวัสดีครับ คนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง เพิ่มเติมมือนี้กับชุดสีขาวนี่ล่ะปกติชุดสีน้ำเงิน ยาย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 เป็นหยังเนี่ย ยายคนนี้ตีคอมเมนต์ด่าข่อยชูมือผมเป็นคนนี้บ่นี่เอาบ่แมนคอมเมนต์รักข่อยชูมือ สวัสดีนะครับวันนี้ ทักทายพี่น้องทางอำเภอเลิงนกทามาจากบ้านหินเหล็กไฟมีบ่นี่แถวมีบ่แถวนี่ มีเลียดลอดเข้ามาบ่ เออมาหลายคนอยู่ดอก รอบ่แม่ ตลอดปันนี้ก็ยังบ่มีแฟนล่ะ เป็นแต่เขามักบ่ล่ะแม่จังสิเป็นแต่คือบ่ ผู้ชายลูกติดออกหวานนิดหน่อย แม่สิว้ายแม่จะมาบ่ายจังไดเนาะ เพิ่นอุตส่าห์บ่ตกแม่บ่ายปุ๊บน้ำท่วมได้นี่ แม่ยายเฮ็ดแม่ยายเฮ็ดล่ะแม่ยายเฮ็ดล่ะโอ้ย บ่แม่นอ้อแตกแล้วบ่เจ้าแม่ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมากมายวันนี้ดีใจมากครับถึงพี่น้องอำเภอไก่ไก่มือนี้มาให้กำลังใจทีมงานคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องและนี่คือคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคนะพี่น้องมอบความม่วนความซื่นให้พี่น้องสไตล์คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องมีหลากหลายรูปแบบก่อนร้องก่อนล่ำสตริงอินดี้วาไรตี้หมอล่ำพี่น้องจัดหนักจัดเต็มให้พร้อมให้พี่น้องทั้ง บันดาลอำเภอเลิงมือนี้บันดาลเขาตีกันบ่พี่น้องเขาตีกันบ่ ถ้าตีกันนะฉันขอลาป่วย ถ้าจะไปซี่บอกฉันด้วยถ้าฉันป่วยฉันก็จะลาไปนำ เข้าใจไหม แมนอยู่พี่อีหลีฮันลาหมู่บ้านหมู่กวนเนี่ยก็เรียนอยู่อำเภอเมืองอำนาจเจริญห่างกันบ่ไก่นี่พี่น้องมือนี่กับมาอีกครับพี่น้องเอ๋ยมาชูปีฮาลาเปิดวงปีวงก็จะมาชูปีฮาลา มาตลอดมาให้พี่น้องบ่หายคิดถึงเพราะได้พี่น้องไปลงโซเชียลด่าข่อยนิดๆหน่อยๆฮาลา <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ จากผู้ใดเนี่ยขอบคุณร้านเจทีการไฟฟ้าด้วยวันนี้นะครับผมเพิ่นเอาขนมจีนมาให้20 โลคุณพ่อคุณแม่จากเจทีการไฟฟ้ามาบัตรได้เอกกับขนมจีนบาทนั้นวันนี้ขอบคุณทางผู้ในการโรงเรียนบ้านด่านด้วยนะครับผมที่อำนวยความสะดวกพื้นที่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนำที่อำนวยความสะดวกเรื่องความปลอดภัยให้พี่น้องทางหน้าเวทีเฮาพี่น้องอำเภอเลิงนกทาเฮามือนี้นะครับผมขอบคุณสอหอพอขอกพ่อค้าแม่ขายน้ำแน่ ผู้ใดได้ซื้อยาดมฟินแห้งไปหล่าได้ดมไป ดมโรดเดอร์อันนี้คือยาดมของคนรุ่นใหม่ดมทีไรไม่รู้สึกแก่ดมทีไรรู้สึกวัยรุ่นตัวป๊าดยาดมผู้ละอันผู้ละอันคือ79 บาทดมตลอดทั้งคืนได้พี่ ดมฟินแห้งไหนมีแห้งอกแห้งใจ พวกหลังรอกว่าใสนี่ตี มันไม่ได้รอนะมันเป็นกระเทย มันไม่ได้เป็นผู้ชาย โอ๊ยพุทธหลังไหนนี่บ่โอ้เขาเป็นผู้ชายนี่ล่ะเขาทำท่าเป็นกระเทยซื้อ จับมือรถลากึ่งไว้อย่าตัวแตกถ้าลูกกดกึ่งไว้กึ่งไว้ กึ่งไว้เขากึ่งไว้เขาอดเอาอันนี้ก็ได้เขาหาเงินสักวัน60 ปีจังแตกเขา ปาด มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบพระคุณนะครับดอกมะลิเปรียบเสมือนไหว้พ่อไหว้แม่เลยนะ <laughs> ให้ดอกอีหยังก็ดีใจที่เก่าละพี่น้องมือนี้ดีใจแล้วสว่างสว่างแล้วฝนบ่ตก อีหยังล่ะ เอาใส่ให้เนี่ยล่ะ อีหยังนี่ โอ้เพื่อนที่มาโฆษณายาดม ดมโลดมือแรงดมไปแล้วดมมาดมไปดมมาแล้วพวกก็จะได้ไปซุ่ม โอ้กองคุณครูโอ้มือนี่มันบอดคิวแม่ขอจะบอกนะมือนี่นะครับผมมาเรียนทำการแสดงนะผมฮอดอีหยังนี่เจ้าฝากน้ำบัตรเนี่ยข่อยนี่ฮะ เอามา เจ้าอีหยังข่อยนี่เบิ้งดู อีหยังหีบทองอีหยังล่ะนี่ เจ้าขายหีบติ เจ้าจะมาเดหีบบ่ครับบ้านเนี่ย บ่แมนเจียนจีรามาลัยนวดเพื่อสุขภาพ มีแต่นวดติบ่มีหนาบติ มือนี้มาเล่นอยู่ในเขตโรงเรียนนะครับผมมาเล่นอยู่ในเขตโรงเรียนนะครับผมเขตพื้นที่ราชการมือนี้กสิ ชวนพี่น้องทำบุญน้ำมือนี้ครับพี่น้องสมทบนะครับผมบำรุงโรงเรียนบันดาลของเฮามือนี้พอออกเพื่อกใจดีใจดีครับพี่น้องเปิดโรงเรียนเปิดหอประชุมให้ทีมงานโตเกียวไปนอนกันเจงเพลงป่าอนุบาลเด็กน้อยเปิดเทอมพี่น้องมีแต่เด็กเถ่านอนอยู่ในโรงเรียนเต็มอยู่มือนี้เทิงคอนบอกคอนไว้นอนกันเจงเพลงอยู่พออหาเขาหาหน้าไม่กินดีดีมือนี้ก็สิตอบแทนด้วยการบำรุงโรงเรียนครับพี่น้องเดี๋ยวมือนี้ทีมคณะครูเพิ่นเสี่ยวกองบริจาคยางนะพี่น้องให้ผู้ละ10 บาท20 บาทหยอดน้ำทีมคณะครูเด้อพอได้บำรุงห้องน้ำมือนี้ห้องน้ำกับฟรีข้างนอกพี่น้องบำรุงห้องน้ำบำรุงที่จอดรถกับฟรีเจ้าจะมาดึงเพชรไข่ มันเองหน่อยอยู่ไปงานใดงานใดก็ดึงแต่ของข่อย เดี๋ยวทีมคณะครูนะครับผมเดินกองสี่เหลี่ยมและมีบริจาคพี่น้องสามารถหยอด10 บาท20 บาทได้บำรุงเป็นการตอบแทนโรงเรียนพี่น้องรถ10 ล้อเหยียบสนามเพื่อจนมุนปีหน้าเพื่อจะให้มาเหยียบอีกบ่บ่นี่บ่นี่เอาไปเลย เอ้ยจุ่มจะเป็นหีเขี้ยวหักษา มาตาบ้านใดนี่ มาตาบ้านใด บ้านใดก่อ ไฟช็อตแตดแตดเจ้าได้ย้ายหมองจะไปซุนมันไหล บ่ยานไฟยานฟืนยังห้องกากกากอยู่ ขอบคุณนะครับน่ารักไหมแม่ หนูเป็นห่วงแม่ย่านไฟดูดแม่นั่นเน่ มันจะดับสลดดูคอนเสิร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไฟดูดตายคาหน้าเวที เขายังจอบออกข่าวอยู่เอาขออนุญาตมอบผลงานเพลงหนึ่งผลงานเพลงครับเพื่อชีวิตผลงานเพลงนี้มอบกับ FC ที่กำลังอกหักอยู่ผลงานเพลงถือตอกครับ ขอบคุณครับ คิดฮอดเด้อ เลิงนกทา คิดฮอดเด้อ ฮึบ ฮึบ ได้ข่าวว่าเจ้าสิมีงานแต่งตีหล่าคำแพงของอ้าย ขอบคุณนะครับ โอ้ย หม่องนี้เย็นดี ได้ข่าวว่าเจ้าสิมีแฟนใหม่ สิเอา